ห้า อันตรายจากเครื่องปั๊มโลหะที่คุณคาดไม่ถึง เราจึงรวบรวม ห้า อันตรายจากเครื่องปั๊มโลหะที่คุณคาดไม่ถึงมาฝากกันค่ะ ปัจจุบันมีการนำ robot เข้ามาช่วยในการทำงานร่วมกับเครื่องปั๊ม แต่ก็ใช่ว่าทุกโรงงานจะจัดสรรงบประมาณเพื่อทำ automation line ได้ และ part งานบางประเภทอาจจะต้องใช้คนในการปั๊มงานอยู่ อันตรายจากเสียงดัง หากต้องทำงานต่อเนื่องโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันเป็นระยะเวลานาน อาจทำให้เกิดโรคหูเสื่อมจากการทำงานได้ จึงแนะนำให้ผู้ใช้งานใส่ earplug เพื่อลดความดังจากเสียงเครื่องปั๊มงาน และป้องกันไม่ทำให้หูเสื่อมได้ อันตรายจากส่วนที่หมุนของเครื่องจักรที่ไม่มีการครอบ เส้นผม ชายเสื้อ กางเกง แขนเสื้อที่ลุ่มล่ามของผู้ปฏิบัติงาน อาจจะเข้าไปเกี่ยวโดนส่วนที่หมุนของเครื่องปั๊ม อาจทำให้เกิดอันตรายได้ อันตรายจากการสัมผัสสารเคมีที่เคลือบผิวของโลหะ จะมีการทาน้ำมันเพื่อเคลือบกันสนิมของชิ้นงานที่เป็นโลหะไว้ ทำให้ผู้ปฏิบัติงานมีโอกาสสัมผัสกับสารเคมี ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม อาจส่งผลทำให้เกิดโรคผิวหนังจากการทำงานได้ นอกจากนี้การสูดหายใจรับสารเคมี อาจส่งผลให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานได้ อันตรายจากคมของโลหะบาด ชิ้นงานส่วนใหญ่เป็นโลหะซึ่งมีขอบคม อาจทำให้บาดมือหรือแขนในส่วนที่ไม่มีการป้องกันได้ จึงแนะนำให้ผู้ใช้งานใส่ปลอกแขนและถุงมือในขณะปฏิบัติงาน หรือใช้เครื่องลบคม เครื่องลบมุม ลบคมเหล็กก่อนที่จะนำมาใช้งาน
ทางบริษัทของเราจัดจำหน่ายเครื่องลบคม ลบมุม คุณภาพจากไต้หวัน แข็งแรง ทนทาน และใช้งานง่าย ในราคาเพียงเครื่องละ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
อันตรายจากการใช้มือป้อนชิ้นงาน ส่งผลให้เครื่องปั๊มหนีบหรือทับมือ เป็นอันตรายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แม้กระทั่งตัวนายจ้างเอง แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้บ่อยมาก เราจึงขอแนะนำให้ใช้แม่เหล็กจับชิ้นงาน หรือ gripper แทนการใช้มือจับชิ้นงานเข้าเครื่องปั๊ม เพื่อลดความเสี่ยงที่จะทำให้ลูกจ้างของคุณสูญเสียอวัยวะสำคัญ นำมาซึ่งประสิทธิภาพในการทำงานลดน้อยลง และส่งผลให้คุณต้องเสียเงินชดเชยที่มหาศาล นอกจากเครื่องมือจับสำหรับ part งานที่เป็นประเภทเหล็กแล้ว เรายังมีเครื่องมือจับที่ใช้สำหรับ part งานประเภทอื่นอีกด้วย อาทิเช่น เครื่องมือจับที่เป็นตัวยางดูดชิ้นงาน ซึ่งมีหลายแบบหลายขนาดให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมสำหรับ part งานของลูกค้า
ในราคาย่อมเยาเริ่มต้นเพียงอันละ เก้าสิบห้า บาท สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางการติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ